สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีในเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดดิ่งกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้ะพี่พี่น้องเนาะมาเว้าหลายยายห้างเนาะจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่ากลุ่มสูตรเศรษฐีว่าซั่นจ้าทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขท้ายสองตัวล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นให้มาหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามสองสามสี่สามห้าเจ็ดสองเจ็ดสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นแยกเพิ่นตัดมาให้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามหรือว่ารอเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับบนยาทิพย์ว่าซั่น วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าดับเก้าเอาอยู่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้แอดยาทิพย์เพิ่นบอกว่าดับสามข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องทุกหลักเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งล่างว่าซั่นของตามล็อกเนาะจ้าพี่น้องเนาะวิ่งล่างงวดที่แล้วตามล็อกให้สองออกสองสามเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้ตามล็อกเพิ่นว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้าหกว่าซั่นตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นกระจับคู่ให้พร้อมพี่น้องหกสามหกสองและหกห้าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดติดตามเลขตามล็อกอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าหรือว่ามักเลขหกกะ จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องข้างล่างอย่างเดียวเนาะจ้าวิ่งล่างตัวเดียวแข็งๆจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนว่าซั่นจ้างวดที่แล้วแอดไก่ทองเนาะพี่น้องบอกว่าเก้ากับศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นสองตัวมาตัวว่าซั่นจ้าแอดไก่ทองเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเก้ากับศูนย์ออกศูนย์เนาะพี่น้องออกห้าศูนย์ว่าซั่นจ้ามาเบิ่งเด้อจ้าจ้างวดนี้ว่าแอดไอแอดไก่ทองเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนว่าซั่นสองตัวมาตัวงวดนี้ก็ให้เก้ากับศูนย์คือเก่าจ้าพี่น้องเพิ่นว่า สองตัวมาตัวว่าซั่นเด่นบนล่างเด่นบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเก้ากับศูนย์มักตัวใดก็จวดจาดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้บนตัวเดียวแคนแคนสูตรไม่ว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เก้าว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเนาะเหลือจากวงหันสองตัวบันตัดออกมาเหลือตัวเดียวแคนแคนเนาะพี่น้องเนาะกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าจากแอดไกลทองเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางรวยกับเซียนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาสอง สามข้อสอง สามตรงๆเลยเนาะจ้ะงวดนี้ตามต่อเลยเนาะพี่น้องว่าเพิ่นมีให้หยังมากก็มี เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สองสอง สองห้า และสองแปดว่าซั่นพี่น้องข้างล่างเด้อจ้ะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรเก่าว่าซั่นของหนุ่มขอนแก่นบนล่างว่าซั่นจ้าหนุ่มขอนแก่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เอาสูตรเก่ามาให้เบิ่งกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้ะสูตรเก่าเพิ่นก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด และเจ็ดเก้า หนึ่งกันยาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของหนุ่มขอนแก่นสูตรเก่าบนล่างว่าซั่นพี่น้องผู้ใดติดตามหนุ่มขอนแก่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้หนึ่งกันยาว่าซั่นของแอดเจจิมผ้ารวยว่าซั่นจ้าพี่น้องเจจิมเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง สี่เก้าห้า หกเก้าแปด เจ็ดหกสี่ เจ็ดสองห้า ศูนย์แปดห้าว่าซั่นสองตัวบนล่างมันก็สองห้า หกแปด เก้าห้า หนึ่งหก และห้าเจ็ดว่าซั่นเน้นสองห้าพี่น้องเจจิมผ้ารวยเพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดเจมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ หน่วยล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดเจมเพิ่นให้มาเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยล่างจากแนวทางแอดเจมผู้ใดติดตามแอดเจมอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สิงโตนำโชคว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะสิงโตนำโชคว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า สามกับสี่มาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกับหลักหน่วยว่าซั่นข้างล่างเพิ่นว่าออกสามพี่น้องหลักหน่วยเนาะออกสองสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้สูตรล่างว่าซั่นเจ็ดกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกับหลักหน่วยว่าซั่นพี่น้องคันมากตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะจากแนวทางของสิงโตนำโชคว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้คู่โตดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเจ็ดห้าเจ็ดหกมาคู่ใดคู่หนึ่งว่าซั่นคู่โตดบนเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้หวยชุมแพว่าสั่นมีหวยชุมแพเพิ่นมาหลายใบเด้อมื้อนี้ไม่ได้มาสามใบพุ่นเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า ให้มา เข้าห้าศูนย์เนาะพี่น้องข้างเทิงเนาะเพิ่นออกเพิ่นบอกว่ากันหลุดว่าสั่นห้าศูนย์มาตามต่อเลยเนาะจ้าว่างวดนี้ว่าหวยชุมแพเพิ่นจับให้หยังมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจับมาให้แล้วว่าสั่นสูตร ห้าศูนย์น่ะเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้มาหกหนึ่ง สี่หนึ่งและหกสามว่าสั่นสามชุดเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางหวยชุมแพผู้ใดรอเพิ่นหรือว่าติดตามหวยชุมแพอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้อีกสูตรหนึ่งอีกเนาะจ้าพี่น้องเนาะหวยชุมแพเพิ่นก็มีหลายสูตรเนาะจ้างวดที่แล้วก็เข้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นจับให้มาตัดดับออกแล้วก็เหลือสี่เก้าหกหนึ่ง สองเจ็ดและแปดสามว่าซั่นเพิ่นมีสองสูตรเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะจากแนวทางหวยชุมแพเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ลุงเสริมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เลขเด่นสองตัวมาตัวหนึ่งว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเก้ากับสี่มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางของลุงเสริมเพชรไพลินว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดบัวคำศรีว่าสั่นจ้าพี่น้องแอดบัวคำศรีเพิ่นก็ให้มางวดที่แล้วแอดบัวคำศรีเพิ่นหลุดเนาะจ้าพี่น้องมาตามต่อเลยเนาะจ้าว่างวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะแอดบัวคำศรีเพิ่นบอกว่าเก้าสี่ศูนย์แปดหนึ่งเก้าว่าสั่นสองตัวเพิ่นก็สี่ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดห้าและสี่สองว่าสั่นยายไพศรีมักสี่สองเด้อพี่น้องงวดนี้ สองสี่สี่สองเนาะจ้าพี่น้องเนาะคันถืออกถือใจกระจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์บรรจงมากรรมว่าสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่าหนึ่งกันยาว่าสันเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกันยาอาจารย์บรรจงเพิ่นบอกว่าบนว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะหกสี่เก้าว่าสั่นสองตัวเพิ่นกะสี่เก้าสองหกหนึ่งห้าหกสองว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามอาจารย์มั่นคงบรรจงมากรรมอยู่กะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนแปดวิ่งล่างเจ็ดมากล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเพิ่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าชุดเดียววัดใจว่าสั่นของแอดนำผู้ว่าสั่นจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นห้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาห้าเจ็ดโตเดียวแขนๆเลยจ้าพี่น้องเพิ่นว่าโตเดียววัดใจว่าสั่นแอดนำผู้เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแอดนำผู้ยกกะแคปหน้าจอเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดประกอบพี่หมื่นว่าสั่นจ้าว่าหมื่นเพชรว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเข้าห้าศูนย์เนาะจ้าพี่น้องเนาะห้าศูนย์ว่าซ้ำสามโตเจ็ดห้าศูนย์ตรงๆเลยจ้าพี่น้องงวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าว่าเพิ่นให้อีหยังมาเพิ่นบอกว่าบ่สนดับดอกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งกันยาเพิ่นให้แปดสองแปดห้าแปดเจ็ดแปดสามเก้าสี่เก้าสองเก้าแปดเก้าสามสามโตเพิ่นว่าพี่น้องสองห้าแปดเจ็ดแปดสามสี่เก้าสองแปดเก้าสามวิ่งแปดบ่สนดับเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแอดประกอบหมื่นเพชรว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขสุขคนเนาะพี่น้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า